สวัสดีค่ะ มื้อเย็นของพี่วันนี้นะคะ มื้อไดเอทนะคะ พี่มีตัวช่วยค่ะ เป็นลูกชิ้นอกไก่คลีนนะคะ พี่ก้อยนะคะ ได้มาสองถุงนะคะ ซึ่งดีเลยวันนี้ มื้อเย็นของพี่ก้อยก็จะเป็นสลัดลูกชิ้นอกไก่นะคะ เห็นไหมคะ ถุงหนึ่งห้าร้อยกรัมนะคะ มีโปรตีนถึง แปดสิบสี่ กรัมนะคะ เขามีสองแบบนะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นอกไก่คลีนผสมเอ็นไก่นะคะ ห้าร้อยกรัม ส่วนอันนี้จะเป็นลูกชิ้นอกไก่นะคะ ไม่ผสมเอ็นไก่นะคะ ห้าร้อยกรัม ให้โปรตีนถึง หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ทั้งถุงเนี่ย ห้าร้อยยี่สิบ แคลอรี่นะคะ ส่วนเอ็นไก่ก็แคลอรี่เขาก็จะบอกไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนถุงเล็กก็มีนะคะ ถุงเล็กอันนี้นะคะ รส original นะคะ ก็จะ ยี่สิบห้ากรัม ให้พลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบ แคลอรี่นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีน้ำจิ้มแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ ช่วงนี้พี่ก้อยก็สบายเลยค่ะ ไม่ต้องทำอาหารให้ยุ่งยากนะคะ โอเค เราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ใครสนใจนะคะ พี่ก้อยจะเขียน ข้อมูลการติดต่อนะคะ ไว้ตรงข้างล่างคลิปตรงนี้นะคะ ว่าใครสั่งซื้อได้ที่ไหนนะคะ แล้วก็รายละเอียดนะคะ ต่างๆ เดี๋ยวจะเขียนไว้นะคะ ลวกก็ได้นะคะ แต่พี่ก้อยเนี่ยจะเข้าไปอบนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็จะใส่กระดาษฟอยล์ไปก่อนนะคะ พอดีกระดาษฟอยล์ก็อันเนี้ยพี่ก้อยก่อนหน้านี้อุ่นปาท่องโก๋ให้น้องควีนแล้วก็ใช้ต่อได้ค่ะ นี่นะคะ ก็ ใส่ลูกชิ้นของเรานะคะ แล้วก็ไปเข้าหม้อทอดนะคะ สักห้านาทีพอค่ะ พี่ก็จะเข้าหม้อทอดนะคะ เปลี่ยนเป็นสิบนาทีนะคะ ไฟที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โอ้โห เหลือง ลูกพองเชียร์ เรารอให้เย็นนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปทำ ทานกับน้ำสลัดนะคะ นะคะ ก็สุกแล้วนะคะ กรอบเลยค่ะ หรือใครจะทานกับน้ำจิ้ม ที่เขาให้มาก็ได้นะคะ น้ำจิ้มน้ำมะขามเปียกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็แบบนี้ก็ทานได้เลย แต่พี่ก้อยเนี่ยจะทำเป็นยำนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นลูกชิ้นกันค่ะ หรือ จะใส่ทั้งอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ เป็นลูกๆดีกว่าเนาะ ดูน่ากินลูกโต ก็จะขอแฮปชิมหน่อยนะ อืม อร่อยอะ รสชาติดี ก้อยก็จะเอามะเขือเทศนะคะ มาใส่เลยค่ะ หั่นใส่นะคะ มะเขือเทศเชอรี่นะคะ ใส่ลงไปเลย เราจะทำแบบสลัดนะคะ หรือใครจะทำเป็นยำหรือว่าจะจิ้มทานก็ได้ค่ะ แต่ว่าพี่ก้อยอยากจะทานผักด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะทานเป็นน้ำสลัดนะคะ เป็นสลัดลูกชิ้นอกไก่นะคะ อันนี้นะคะลูกชิ้นของเขานะคะ ไม่มีสารบอแรก ไม่ใส่แป้ง แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ โอเค ถ้าใครซื้อมานะคะ ถ้ายังทานไม่หมดนะก็จะใส่ผักนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำสลัดนะคะ ผัก ผักสลัดของเราเนี่ยแหละค่ะ ถ้าใครซื้อมานะคะ แล้วก็อยากจะแช่ตู้เย็นไว้นะคะ คือใส่ช่องธรรมดาเนี่ย จะอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ ถ้าช่องฟรีซเนี่ยอยู่เป็นเดือนเลย โอเค เรามาใส่น้ำสลัดกันค่ะ อันนี้นะคะ พี่ก้อยแนะนำเลย sour cream อร่อยมากๆ อันนี้นะคะ ซื้อจากอีเกียค่ะ ขวดหนึ่งนี่ก็ประมาณ เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็อันนี้นะคะ พี่จะผสมกับ ครีมมาโยนะคะ เป็นรสกระเทียมนะคะ เราจะ ผสมกัน ซึ่งแบบมันอร่อยมากๆนะคะ พอพี่ก้อยใส่ sour cream ไปแล้วนะคะ ก็จะผสมนะคะ มาโยนะคะ ซอสมาโย รส garlic นิดนึง อ่า มันหอมกลิ่นกระเทียมมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจ ลูกชิ้นอกไก่คลีนนะคะ ของร้านปั้นก้อนนะคะ พี่ก้อยใส่นะคะข้ออ่าช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ไว้ที่ใต้คลิปตรงนี้นะคะ เข้าไป add ไลน์กันได้ค่ะ มีโปรตีนแล้วก็ไม่มีสารบอแรก ไม่มีสารกันบูดนะคะ ไม่มีแป้งนะคะ โอเค แล้วก็ผสมลงไปเลยค่ะ ให้ดูอีกที อันนี้สูตร healthy ด้วยนะคะ หอมกระเทียมมากๆ ก็เราก็จะคลุกนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะได้เวลาชิมแล้ว อืมอร่อย กินกับมะเขือเทศนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ โปรตีนไฟเบอร์วิตามินนะคะ อืม ขออภัยปากเลอะ แต่ก็ลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆ สบายๆ ใครจะเข้าไมโครเวฟก็ได้ ใครจะลวกก็ได้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ